ว่าขะแมร์เนี่ยมาได้ประตูในช่วง ต้องบอกว่าเกือบจะทดเวลาในครึ่งเวลาแรกครับมาได้ประตูตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองครับหน้าเกมเนี่ยกลับมาสนุกอีกครั้งนึงครับ เดี๋ยวต้องดูกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังเนี่ยถ้าทีมใดได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งก่อนเนี่ย น่าจะได้เปรียบเลยครับ แล้วขะแมร์เนี่ยยังไม่เคยขึ้นนำด้วยครับ ไล่ตีเสมอมาสองครั้งครับ เดี๋ยวต้องดูว่า ประตูต่อไปเนี่ยจะเป็นของทีมใดครับ เราให้ตามช่องมาลูกนี้ ไม่ยิงด้วยซ้ายแต่ใช้เท้าเซฟออกมาได้ผู้รักษาประตูของเดนเจอร์ครับ จังหวะที่ยิงเนี่ยเหมือนยิงไม่ดีด้วยแต่ว่าแม่บอลมันจะเข้ามุมครับ ได้เป็นลูกทุ่มครับขะแมร์พี่ก๊อฟ แม่จังหวะนี้ฟาวไปก่อนครับ เอาแล้ว มาเสียลูกฟรีคิกจังหวะนี้ครับ แดนเจอร์ ขะแมร์เนี่ยจะได้ลองส่องดูบ้างครับคนที่ยืนที่บอลเนี่ยเป็นพี่ก๊อฟครับ วิ่งมาแล้วแม่จังหวะนี้ยังไปติดกำแพงครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับขะแมร์ จังหวะนี้โดนเข้าจากด้านหลังครับกรรมการให้ฟาวล์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยบริเวณ ใกล้ๆที่เดิมเลยครับแต่ว่าถอยหลังมาหน่อยครับคราวนี้จะเปลี่ยนคนยิงบ้างครับจะเป็นพี่อ่านครับ พี่อ่านคีบมาแล้วแหมลูกนี้หล่นออกหลังไปแล้ว พยายามจะกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามา แต่ว่าบอลเนี่ยมันลึกออกหลังไปก่อนครับ แล้วเตะทิ้งขึ้นมาลูกนี้ จับบอลแรกไม่ดีครับขะแมร์แย่งมาได้แล้ว หากกลับมาก็ยังไม่ติดครับ นบตัดบอลได้เอาแล้วให้มาลูกนี้ไม่เข้าใจกันครับ ไม่ยิง ผู้รักษาประตูเนี่ยเซฟออกมาได้ครับแดนเจอร์จะสวนกลับแล้วครับบอลอยู่ทางซ้ายครับ แต่เข้าในลูกนี้แต่งแล้วหาช่องยิงครับ แล้วหลุดมาสี่คนครับจังหวะนี้ขะแมร์ โอ้โหดูเขียวไปล็อกผู้รักษาประตูแต่ว่าตามไปเล่นต่อไม่ได้ครับ แล้วยังแก้ไขออกมาได้ครับเดนเจอร์ ไปอาร์ตลูกนี้ออกข้างไปเลยครับ ต้องบอกว่าจังหวะที่เขียวหลุดไปดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับผู้รักษาประตูเนี่ย แค่พยายามจะไปแตะอ้อมตัวแล้ววิ่งไปเอาแต่ว่าช้าไปนิดหนึ่งครับ แค่พลาดโอกาสได้ประตูไปครับขะแมร์ แต่ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวแล้วด้วยครับสำหรับแดนเจอร์ น่าจะเป็นผู้รักษาประตูหรือเปล่าครับเนี่ยเดินออกมา โอ้น่าจะ เปลี่ยนผู้รักษาประตูครับแบบนี้ครับ โอ้เล่นต่อไม่ไหวครับ ก็ถือเป็นงานหนักเลยครับสำหรับเดนเจอร์ครับไม่ ผู้รักษาประตูตัวจริงเนี่ยตอนนี้มีอาการบาดเจ็บครับเราต้องเปลี่ยนตัวด้วยครับ น่าจะเป็นอาการบาดเจ็บที่ เจ็บเองหรือเปล่าจังหวะแบบนี้ครับ ในลูกเกมที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไม่มีการปะทะกันครับ แล้วโกย เตะทิ้งขึ้นหน้ามาเขียวโมงกลับมาที่อัน ดีลงมาทางด้านขวาพี่โกย ให้ตามเข้ามาก๊อฟไปเองครับทางด้านขวามาสุดเส้นแล้วบอลน่าจะออกไปแล้วครับ ได้เป็นลูกทุ่มครับเดนเจอร์ เล่นสั้นเลยครับเดนเจอร์ออกมาทางขวาพี่นก ให้บอลลูกนี้มาก็ยังติดขแมร์ครับ ตรงกลางแล้วแม่ให้จังหวะนี้ขาดไปนิดนึงครับกองตัดได้ ออกมาทางขวาพี่โกยแล้วยิงปั่นมาก็ยังไปติดบล็อกครับบอลฉลับออกด้านข้างครับได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับขแมร์ เล่นเร็วเลยครับ แม่จังหวะจะพลิกไปยิงลูกนี้ก็ โดนไม่เต็มเท้าครับ หนึ่ง โอ้แล้วแย่บอลจากขาเลยครับจังหวะนี้หลุดมาสามต่อสองยิงไกลก็ยังปัดทิ้งออกไปได้ครับ โอ้โหเนี่ยเกือบจะ มีโอกาสเหมือนกันครับขะแมร์ สวนมาสามคนครับแล้วจังหวะนี้ได้เตะมุมเล่นเร็วเลยครับ ยิงมาแล้วโอ้โหแม่โดนไม่เต็มครับพยายามดีดด้วยขวาลูกกอล์ฟแต่ว่าบอลเนี่ยยังไม่ตรงกรอบครับ โอ้มีโอกาสสองครั้งติดต่อกันเลยครับขะแมร์ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ เกมผ่านไปหกนาทีเสร็จๆครับเราเปิดยาวขึ้นมาก็ยังติดขะแมร์ครับ โอ้จะให้ตามช่องลูกนี้ก็ ยังไม่ตรงเพื่อนครับเดนเจอร์ ครึ่งหลังมาเนี่ยบอลของเดนเจอร์เนี่ยยังต่อกันไม่ติดเลยครับ ทุ่มขึ้นมา เก็บได้ตรงกลางแล้ว ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ แต่แล้วเจอหลบลูกนี้เสียบอลให้กับขะแมร์หลุดมาสามคนครับ แล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเนี่ย ต้องชมเลยนะจังหวะนี้รอจังหวะอย่างใจเย็นครับ โอ้แล้วดูครับแม่เปิดผ่านผู้รักษาประตูมาตรงกลางเนี่ยมีผู้เล่นขะแมร์ยืนโล่งๆเลยครับดีดเข้าไปง่ายๆจังหวะนี้ เป็นประตูขึ้นนำครั้งแรกของเกมนี้ขะแมร์ครับเอาละกลับ พลิกกลับมานำทางด้านเดนเจอร์แล้วสามประตูต่อสองครับ เนี่ยอย่างที่บอกไว้ครับว่าเกมเนี่ยตั้งแต่ครึ่งหลังเริ่มมาเนี่ยเดนเจอร์ยังต่อเกมของตัวเองไม่ได้เลยครับ ทิ้งมาแล้ว ลูกนี้ก็เข้าซองครับ เล่นสั้นครับจังหวะนี้ เดี๋ยวต้องพยายามเคาะต่อบอลหาช่องให้มากกว่านี้ครับ สำหรับเดนเจอร์หนึ่งต้องคืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ยังเล่นกันที่แคบๆอยู่ครับทางด้านซ้ายครับ หนึ่งแล้วหลองสองลูกนี้บอลชนเสาเด้งออกมาโอ้โหดูครับยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับ โอ้ต้องบอกว่ายิงลูกนี้ได้เต็มเท้าเลยครับแล้วบอลเนี่ยมันจะเข้าหน้าต่างอยู่แล้วแต่ว่า โอ้ไปชนเสาแล้วเด้งออกมาโดนตัวผู้เล่นของทางด้านเดนเจอร์ออกหลังครับ ได้เป็นลูกตั้งเตะของขะแมร์ขึ้นมาครับ หนึ่ง ออกมาทางซ้ายครับบอลแล้วหนึ่ง แล้วฟาวไว้ก่อนนะจังหวะนี้ เดี๋ยวต้องดูฟรีคิกจังหวะนี้เลยครับ ถ้าให้เหลี่ยมเนี่ยเท้าซ้ายน่าจะเป็นหนึ่งครับแล้วเป็นคนที่ต้องบอกว่ายิงได้หนักจริงๆครับ วิ่งมาแล้วยิงอัด พยายามจะยิงให้มันไซด์ก้อยแล้วลูกนี้แต่ว่าบอลเนี่ยมันไม่ค่อยเลี้ยว หลุดออกหลังไปน่าเสียดายครับฟรีคิกของเดนเจอร์ครับ สอง โอ้แล้วจะทิ้งมาทางซ้ายลูกนี้ก็เพื่อนเนี่ยไม่เข้าใจกันครับ หนึ่ง ให้ลูกนี้ติดแล้วเตะทิ้งเลยครับเดนเจอร์ แล้วลูกนี้ไปใช้มือผลักครับ ได้เป็นลูกตั้งเตะของขะแมร์ครับจังหวะนี้ ทำท่าจะโยนยาว พี่อ่านทิ้งมาแล้วเตะทิ้งออกไปก่อนครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับขะแมร์ โดย ดักบอลได้ครับอยู่ที่หนึ่งตรงกลางแล้วให้ขึ้นมานก ลูกนี้แต่งแล้วเข้าเหลี่ยมเท้าขวาโอ้ได้ยิงก็ยังไม่ตรงกรอบอีกครับ ถือว่าหาจังหวะยิงได้ดีแล้วแต่ว่าบอลเนี่ยมันยังไม่ตรงกรอบเองครับ โอ้โหแล้วจังหวะที่โหม่งสกัดเนี่ยเกือบจะ แม่ดีครับบอลยังไม่ตรงกรอบครับสำหรับเดนเจอร์ ให้เร็วมาแล้วโอ้โหดูเขียวดีจังหวะเนี่ยไม่โดนอีกครับ โอ้ถือว่าเปิดมาเนี่ยได้น้ำหนักทิศทางเนี่ยพอดีพอดีเลยแล้วแต่ว่าเขียวเนี่ยยังดีดบอลไม่โดนนะจังหวะนี้เราขึ้นมาทางขวาครับเดนเจอร์ โอ้แล้วให้บอลลูกนี้ก็ ย้อนหลังเพื่อนครับ เอาแล้วดูว่าพี่อั๋น ให้มาก๊อฟ หลบมาแล้วชี้ออกมาทางด้านขวาโกย แล้วย้อนกลับมาตั้งกันจังหวะนี้ครับดูครับโดนขึ้นมาเพรสซิ่งสูงแล้วพยายามเปลี่ยนแกนออกมาด้านขวาได้ด้วยครับเดนเจอร์ บอลซ้ายแล้วให้ตามช่องลูกนี้หนึ่งสปีดมาแล้ว แต่บอลน่าจะออกหลังไปแล้วจังหวะนี้ จะได้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาพี่อั๋นทิ้งมาที่พี่โกยแล้วพยายามจะแตะจังหวะเดียวลูกนี้ ปั๊มบอลกันอยู่แล้วเป็นขะแมร์ ดีดมาพี่โกย ดูว่าแม่รูปร่างเนี่ยค่อนข้างเล็กแล้วโดนแย่งบอลไปจากเท้าเลยนะจังหวะนี้จะสวนกลับแล้วครับหนึ่ง สอนแล้วแต่งเข้าขวาลูกนี้ยิงก็ยังไม่ตรงกรอบอีกครับโอ้โหเนี่ย ถือว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ได้บุกได้เนื้อได้น้ำที่สุดแล้วครับในครึ่งเวลาหลังของเดนเจอร์ครับ แต่ยังทำประตูไม่ได้ครับ เกมในสนามเนี่ยเหลืออีกประมาณเจ็ดนาทีเศษๆครับ ยังเป็นขะแมร์ที่นำอยู่สามประตูต่อสองครับ ให้ออกมาทางด้านขวาลูกนี้จับบอลแรกไม่ดีครับแต่ว่าไปปั๊มบอลมาได้ครับบอลที่โกย แล้วดูว่าบอลเนี่ยยังเป็นใจครับ แล้วดูว่าปั๊มบอลกันแล้ว ยังไปเก็บมาได้ครับเดนเจอร์หนึ่ง เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับตอน โอ้แล้วให้กันก็ไม่ดีนะจังหวะนี้
โอ้ ต้องบอกว่าไม่รู้กันในจังหวะตะกี้ กดบังตรงนี้โอ้โหทำได้ดีครับ พยายามจะแย่งครับ ก็แข็งแกร่งทีเดียวครับ
ใช่ครับ แค่จังหวะนี้ไม่ฟาวล์ด้วยครับ
พยายามครองบอลนานไปหน่อยครับ
ไปโดนแขนอีกแล้วจังหวะนี้พยายามจะเปิดขึ้นหน้าให้นิชคุณครับ จะมีการเปลี่ยนตัวเข้ามา จะถอดพี่โกยออกครับแล้วจะส่งจ็อบ ลงมาครับ
สำหรับคู่ต่อไปครับเดี๋ยวยังไงเตรียมตัวได้ครับแทงแดนเจอทางด้านแบงค์เกิลครับ หลังจากจบคู่นี้เดี๋ยวทำการแข่งขันกันต่อเลยครับ ต้องขออภัยที่เวลาล่วงเลยมาพอสมควร
แล้วดูว่า ให้มา คลิปแต่งแล้วโอ้โหยิงเองจังหวะนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับเนี่ยยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ
มีจังหวะว่าเพื่อนที่เติมมาด้วยครับ
ต้องบอกว่าตัดสินใจเร็วนิดนึงครับแล้วจังหวะเนี่ยไปขวางไว้ครับ แล้วออกมาทางขวาจ๊อบให้ตามช่องมาแล้วหลุดมาทางขวาแล้วยิงลูกนี้ ถือว่ายังไปสกัดได้ปลายมือครับผู้รักษาประตู แล้วจะสวนกลับแล้วครับเดนเจอร์ หนึ่ง เดินหาช่องเจาะเข้าไปอยู่ครับสำหรับเดนเจอร์ เล่นชิงมาแล้วเนี่ยไม่มีใครเข้าบอลเลยจังหวะเนี้ยไปปล่อยให้มีพื้นที่บ่อยๆเนี่ยไม่ดีครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับเดนเจอร์ปอน เปลี่ยนแกนออกมาทางด้านซ้ายครับ
ล้มนะครับ
เราให้ตามช่องลูกนี้ก็จับบอลไม่อยู่เลยครับแม่เดนเจอร์ เราข้างสนามเนี่ยจะ มีการเปลี่ยนตัว
เวลาในสนามเนี่ยเหลือ
โอ้คนที่จะลงมาเนี่ยเป็นแบงค์ครับ เมื่อตอนครึ่งแรกเนี่ยมีอาการบาดเจ็บครับแล้วก็เปลี่ยนสองคนรวดเลยครับทำไมเอาวิพงษ์ลงมาอีกคนนึงครับ
ตอนนี้นี่ฝืนแล้วครับ ฝืนนะครับแล้ว
แล้วดูว่าเดนเจอร์ปอน เปิดลูกนี้ฉลับนิดนึงออกมาทางขวา ดูว่าพี่นพบังอยู่แล้วจังหวะนี้คายบอลออกมาทางด้านขวาได้ด้วยครับเดนเจอร์ แล้วให้ลูกนี้หลุดเลยครับจ๊อบ มีเพื่อนเติมออกมาทางขวาแล้วก็จ่ายก็ยังไปติดบล็อกกองหลังครับโอ้ถือว่าจังหวะนี้สกัดได้ดีครับกองหลังของเดนเจอร์ครับ
ตอนนี้จังหวะแบบนี้กลายเป็นเข้าทางขะแมร์เพราะจะรับแล้วรอสวนกลับแล้วครับ
โอ้โหแล้วเปิดลูกนี้ก็ไม่ได้ลุ้นเลยครับ เวลาเนี่ยก็หมดลงไปทุกทีครับ ตอนนี้ต้องเร่งแล้วสำหรับเดนเจอร์ปอน แล้วสะดุดบอลนิดนึงครับยังไปได้ครับเปลี่ยนออกมาทางตรงกลางครับ เนี่ยต้องพยายามขยับกันให้เยอะ กว่าเดิมครับสำหรับเดนเจอร์นก แต่งมาลูกเนี้ยหนึ่ง ดูครับโดนดักอยู่แล้วให้มาตรงกลาง
ครับให้เล่นต่อไปครับผมนี้
แล้ว ใช่แล้วกรรมการน่าจะให้เป็นลูกได้เปรียบเมื่อสักครู่ แล้วเตะมุมจังหวะนี้ เล่นสั้นครับ แค่หนึ่ง แล้วยิงหักข้อกลับมาก็ยังไปติดที่พงแล้วจังหวะนี้ แน่ถือว่ายังไป ไปบล็อกได้ดีจังหวะนี้ได้ไปเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ หนึ่งยัดมาก็ยังไปติดบล็อกครับ
โอ้โหเปิดเปิดลูกนี้นี่คือจริงๆผ่านแล้ว
เนี่ยตอนนี้พยายามเปิดยัดแล้วหนึ่งแต่ว่าบอลไม่ตรงเพื่อนครับ เวลาในสนามเหลืออีกหนึ่งนาทีเศษๆครับยังไม่รวมช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ
กดดันทั้งสองทีมนะครับ อีกทีมหนึ่งก็พยายามจะตามตีเสมอให้ได้ครับ
แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามเนี่ยจะเอาออกลงมาครับ
กลายเป็นขแมร์เนี่ยต้องลงมาตั้งรับนะครับทั้งทีมเลยครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้หันหน้าไปทางไหนไปทางนั้นแล้ว เกมตอนนี้จะบังคับให้ทางด้านเนี่ยครับแดนเจอร์ต้องพยายามเน้นเกมลุกขึ้นมาพี่นกยิงโอ้โหลูกนี้
โอ้โห เนี่ยจังหวะนี้ยิงเนี่ยบิดไปเยอะไปนิดนึงครับ
จังหวะเปิดให้ต้องชมเพื่อนในเปิดเฉียบขาดจริงครับจังหวะ
จะได้เป็นลูกทุ่มครับแดนเจอร์จอเตะทิ้งออกมาก่อนเลยครับข้างหน้าเนี่ยไม่มีใครครับลงไปรับกันหมดแล้ว ให้มาหนึ่ง แตะเข้าขวาแล้วพยายามจะผ่านเข้ามาแล้วหลุดจังหวะนี้
เอาแล้ว ดูสวนนะครับจังหวะ
โอ้โหเนี่ยมีพื้นที่ ถ้าเลี้ยงไปต่อก็ยังได้นะแต่ว่าจังหวะนี้เลือกยิงเองแล้วยังไม่ตรงกรอบครับเห็นผู้รักษาประตูออกมาค่อนข้างเยอะ
เข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับ
ใช่ครับ
ยังไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บครับ บอลอยู่ที่หนึ่งเนี่ยครับ
เรา
ล็อกไว้ทีนึงครับแล้วเข้ากลางโอ้โห ตอนหาจังหวะ แปะทีครับแล้วล็อก พยายามหาจังหวะอยู่ลูกนี้
โอ้โหแล้วจ่ายขึ้นมาก็ไม่ดีครับจ๊อบดูว่าจังหวะนี้
ก็ยังตัดมาได้อีกครับ แถวหนึ่ง ล็อกเข้าขวายิงก็ยังติดโอ้โห
โอ้โหยังไปติดโอ้โหจังหวะเนี้ยหนึ่งเนี่ยเต็มเต็มเลยครับแม่ก็ยิงด้วยขวา ทดเวลาหนึ่งนาทีครับ ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับเดนเจอร์ยกมาตรงกลางยังหม่งทิ้งออกไปได้ครับแถวสองยังหนุนกลับมาเดนเจอร์ปอนแตะเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ฉลับกองหลังออกได้เป็นลูกเตะมุมหมูกดดันหนักแล้ว
เป็นช่วงที่พับแล้วครับตอนนี้
ต้องลงมารับกันหมดแล้วสำหรับขแมร์อ่ะแล้วจังหวะนี้ไปเล่นยากนิดนึงแต่ว่ากรรมการให้ฟาวไปก่อนแล้ว เอาแล้วมาได้ฟรีคิกจังหวะนี้ครับ โอ้โหแล้วเหลี่ยมเนี่ยเท้าซ้ายเนี่ยหนึ่ง น่าจะเป็นคนยิงครับ
โอ้เรื่องฟรีคิกเนี่ยครับ ทีมเดนเจอร์นี่ต้องบอกต้องระวัง ระวังทั้งหนึ่งทั้งปอเนี่ยทั้งสองคนเลยครับ
แต่เหลี่ยมเนี่ยน่าจะเป็นเท้าซ้ายของหนึ่งมากกว่าครับ ใช้กำแพงสามคนครับขแมร์เดี๋ยวต้องดูครับ ยิงยัดมาก็แม่ยังไม่ผ่านกำแพงถือว่ายืนกันได้ดีนะจังหวะนี้
แพ้นี่ยืนเรียงกัน
ยังอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ หนึ่ง
โอ้
ล็อกมาแล้วให้ขึ้นมาตรงกลางลูกนี้
ปาดเข้ากลางโอ้บอลไม่เชื่องเท้าไหลครับลูกนี้
แล้วเตะขึ้นมาเนี่ยแม่นด้วยครับ
แล้วสวนเลยครับ
โอ้โหเนี่ยยังเป็นปอนลงมาช่วยเกมรับไปได้ครับแล้วจังหวะนี้จะสวนขึ้นมาเองครับผู้รักษาประตู หนึ่ง
ของบอลแล้วเนี่ยครับ
แล้วจังหวะนี้น่าจะไปฟาวล์ครับหนึ่ง จังหวะที่เสียบอลไปเนี่ย เสียฟาวล์กับทางด้านขะแมร์เนี่ยเริ่มเข้าทางแล้วตอนนี้ เราเปิดขึ้นหน้ามาลูกนี้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ
เดี๋ยวเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับกลางสนามนิดนึงครับ
เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับ สำหรับ เกมการแข่งขันในคู่นี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมครับ ต้องขอบคุณขะแมร์แล้วก็ Danger ครับ ถือว่าสู้กันสุดมันเลยวันนี้